รู้เรื่องราวให้รู้ทันข่าวบอก9เล่าสิบ เรื่องบันเทิงเรื่องการเรื่องงานเรื่องชาวบ้านบอก9เล่าสิบ ใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบ ใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบรู้รอบตัว
เปิดประเด็นบอกเล่าช่วงที่ 1 สนับสนุนโดย
รู้เรื่องราวให้รู้ทันข่าวบอก9 เล่าสิบ
การประชุมวันยังเวิลด์โดยกรุงเทพมหานคร น้ำยาปรับผ้านุ่มสูตรเข้มข้นเดอะปารีบายไฮคลาส
เรื่องบันเทิง เรื่องการเรื่องงาน เรื่องชาวบ้านบอก9เล่าสิบ
เชนไดรท์
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับสู่บอก9เล่า10ครับ
ครับผม
5 โมงกับอีก32 นาที
ครับ
ขอบอกเรื่องแรกวันนี้เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ในโลกออนไลน์กันมากเกี่ยวกับการคลิปทำร้ายร่างกายคุณที่เกิดขึ้นบนรถแท็กซี่คันหนึ่งด้วยนะ
ทำร้ายร่างกาย อืม ครับผม
ซึ่งคาดว่าเป็นคู่สามีภรรยาทะเลาะมีปากเสียงกันเนี่ยแต่มีคำถามเกิดขึ้นว่า
อืม ครับ อืม
ทำไมคนที่ถ่ายคลิปนี้ถึงไม่มีการเข้าไปช่วยเหลืออะไรเลย
ถูก เออคนไทยเป็นอย่างนี้จริงๆนะคือเวลาเห็นเหตุการณ์อะไรที่มันแบบว่าเป็นเหตุการณ์ที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นอย่างเช่นผู้ชายทำร้ายผู้หญิงแบบนี้นะครับก็จะมักจะแบบว่ามีการถ่ายรูปหรือว่าถ่ายคลิปแต่แทนที่เราจะไปห้ามซึ่งคนไทยก็จะถือว่าเอ๊ะมันเป็นเรื่องของสามีภรรยากันหรือเปล่าอะไรเงี้ยอ่ะถามความเห็นพี่มดดำรู้สึกยังไง
ฮะ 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 โดย พี่รู้สึกว่าคนไทยทุกวันนี้เป็นอย่างนี้เพราะพี่เคยเห็นกับตาเลยตอนนั้นพี่ไปกินอาหาร
ใช่ไหม อืม
ร้านเพื่อนแถวแถวซอยอารี
อืม ครับ
คนขโมยโทรศัพท์มือถือคือมันกระชากอย่างนี้เลยนะแล้วก็ตีด้วยนะ
เออ เออพอคนจะเข้าไปช่วยก็บอกว่าอย่าไปยุ่งเรื่องของสามีภรรยาเรื่องผัวเมีย
ทุกวันนี้กลายเป็นว่าคนไทยอ่ะ
อืม กลัวที่
คนไทยไม่ได้ทั้งหมด
อืม
คนกรุงเทพส่วนใหญ่
ครับ
ธุระไม่ใช่
อืม
ฉันเองยังเป็นเลย
ก็กลัวเดี๋ยวจะเดือดร้อนไง
ธุระไม่ใช่
อืม
เราเข้าไปถึงเนี่ยเดี๋ยวเราจะเป็นอะไรหรือเปล่าหรืออะไร
ครับ
คนไทยกลายเป็นแบบน้ำใจน้อยลงอันนี้เราพูดกันตรงๆณวันนี้นะครับแน่นอนว่าคำถามนี้ว่าทำไมไม่เข้าไปช่วยเขา
อืม อ่าใช่ ครับ อืม
คือผู้หญิงที่โดนทำร้ายร่างกายเนี่ยนะที่โดยสารมาซึ่งคนขับเนี่ย
อืม ครับ
ขอบอกเลยเป็นภาพเหตุการณ์ขนาดคนขับแท็กซี่เนี่ยกำลังทำร้ายร่างกายผู้หญิงที่โดยสารมา
ครับ
ซึ่งคนขับเนี่ยได้อ้อมมาเปิดประตูเบาะหลัง
ใช่แล้วก็
แล้วก็ตบตีผู้หญิงในรถโดยไม่แคร์เลยนะฮะ
คือเข้าไปนั่งในรถเลยนะ เข้าไปนั่งในรถเลยนะตอนแรกเปิดประตบตีจากเบาะหน้าของบริเวณคนขับก่อนเสร็จแล้วก็เปิดประตูหลังแล้วก็เข้าไปตบตีทำร้ายบริเวณข้างหลังอีก
ถูกไม่แคร์สายตาคนที่สัญจรไปมาเลย
อืม ครับ
ก่อนที่จะเข้าไปนั่งข้างผู้หญิงแล้วก็ลงมือทำร้ายอีกจากนั้นมีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากว่าชายคนนี้ที่ทำร้ายด้วยความรุนแรงเนี่ย
อืม ครับ อืม
น่าจะรู้จักกัน
อืม
หรืออาจจะเกี่ยวข้องเป็นสามีภรรยากัน
อืม
แต่การทำร้ายร่างกายแบบนี้เนี่ยก็ถือว่าไม่ถูกต้อง
ไม่ถูกต้องอ่ะอืม
ฉันก็ไม่รู้แหละเพราะล่าสุดฉันไปทวงหนี้ฉันก็ตบเลยเหมือนกัน
แต่คือบางทีผมว่านะ ถูกต้องหรือไม่ถูกต้องเนี่ยต้องเข้าถ้าเป็นผมผมเข้าไปห้ามก่อนเพราะว่าผู้ชายไม่มีสิทธิ์ทำร้ายผู้หญิงอ่ะ
ฮะ ไม่รู้ ก็ล่าสุดฉันไปทวงหนี้มันพูดกวนประสาทฉันตบเลย
อ่ะ
ฉันตบเลยตบคว่ำเลย
<laughs> อ่ะเอาเป็นว่าก็ขอให้ ลดปัญหาความรุนแรงนิดนึงใครเห็นก็ช่วยเป็นหูเป็นตาแล้วก็รีบตามตำรวจให้คนมาช่วยแล้วกันนะครับผมคราวหน้านะฮะ
ฮะ ครับ อ่ะคราวนี้เรามาข่าวดีสำหรับคนที่ยังมีคูปองดิจิตอลทีวีอยู่
นี่ครับ แบบนี้ครับคุณผู้ชม
ที่ยังไม่หมดอายุนะฮะ iConnect เนี่ยชวนนำคูปองดิจิตอลทีวีเนี่ย
นี่ฮะ นี่ฮะนี่
มาแลกแจกลุ้นโชคได้ถึง3ต่อ
ครับ
ต่อที่1เนี่ยส่งคูปองดิจิตอลทีวีที่ยังไม่หมดอายุพร้อมเอกสารบัตรประชาชนและทะเบียนบ้านของคุณเนี่ย
ครับ
มาของคนปัจจุบันนะฮะพร้อมเบอร์โทรศัพท์ส่งมาที่ตู้ปน13ปนฝเซ็นทรัลพระราม2กรุงเทพ10152 ก็จะได้รับกล่องดิจิตอลทีวีฟรี
ครับผม ครับผม ครับผมรับประกัน2ปีด้วยนะครับต่อที่2ครับคุณผู้ชมนะครับสามารถนำไปแลกบัตรเงินสด Tesco Lotus นะครับ50 บาทนะครับโดยจะจ่ายส่งทางไปรษณีย์นะครับผมแล้วก็ต่อที่3ครับผมสามารถลุ้นรางวัลนะครับ Samsung Galaxy J7 นะครับโดยเข้าไปร่วมสนุกได้นะครับ Like and Share นะครับผมพร้อมลงทะเบียนลุ้นได้ที่ www.facebook.com/iconnex นะครับหรือส่งใบรับประกันคืนมาทางบริษัทก็สามารถลุ้นรางวัลได้นะครับผม
ครับ
ติดตามรายชื่อผู้โชคดีได้นะครับทาง Facebook ทุกเดือนนะครับติดต่อสอบถาม call center นะครับผม 02 897 1516 นะครับและ 061 555 3222 นะครับ
556นะฮะ
556 ขออภัยครับคุณผู้ชม3222 นะครับผมแล้วก็ Line นะครับผมแอดเครื่องหมายแอดนะครับ iConnect นะครับผมแล้วก็สามารถโทรเช็คสถานะคูปองได้ว่าหมดอายุหรือยังนะครับได้ที่
ครับ
1,200 นะครับแล้วก็กด8นะครับผมหรือว่า
1,200 กด 8 หรือติดต่อไปรษณีย์ใกล้บ้านคุณนะฮะ
ใช่ 1,200 กด 8 ครับผมอ่ะ
ครับหมดเขต31 มกราคมนี้
ถูกต้องครับ
ท่านผู้ชมฮะ 4G กำลังจะเข้ามามีบทบาท สำหรับชีวิตมนุษย์เรา
ครับผม
มกราคมคนไทยจะได้ใช้ 4G แบบเต็มรูปแบบ
แบบไม่ใช่ 4G ปลอม
ไม่ใช่ 4G ปลอมๆคราวนี้ 4G เต็มรูปแบบเขาบอกหนึ่งแหละมันเร็วกว่า
<laughs> ครับผม
3G ที่เราใช้กันอยู่เนี่ย10 เท่า
ครับ
2มันจะมี e-commerce
ครับ
ธุรกิจออนไลน์จะเกิดขึ้นมาได้เยอะ
จะบูมขึ้นมาเยอะมาก
เมื่อก่อนเราจะทำธุรกิจเราจะขายข้าวขายของเนี่ยเราจะต้องมีหน้าร้าน
นะครับ ถูกต้อง
เราจะต้องไปเซ้งร้าน
ถูก
เราจะต้องลงทุน
เราต้องลงโฆษณาทางหนังสือพิมพ์ลงโฆษณาทางทีวีโทรทัศน์เดี๋ยวนี้ไม่ต้องแล้วมีสื่อโซเชียลมีเดีย
ถูก ครับ ท่านผู้ชมเชื่อไหมฮะคนที่ยุคเริ่มต้นในการขายครีม
ครับ
คุณโก้ธีรศักดิ์ซึ่งมารายการเราหลายครั้งแล้วเนี่ย
ครับผม
เราอยากจะถามนะฮะว่าเขาเป็นคนบุกเบิกครีมหน้าเด้งเนี่ย
ครับ
เขาจะเตรียมตัวยังไงสำหรับไอ้ 4G ที่กำลังจะถึง
นะครับ
ไอ้ครีมของเขาเนี่ยวันหนึ่งอาจจะต้องไปขายใน 4G หรือคุณเองอยากทำธุรกิจเกี่ยวกับ 4G คุณจะทำยังไงเดี๋ยวช่วงหน้ากับบอก9เล่าสิบฮะ
ครับ
ใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบ